ยินดีต้อนรับสู่ wartech zone ช่องที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่จากทั่วโลก ทุกเทคโนโลยีทุกระบบทุกมุมมองสงครามเรานำเสนอแบบละเอียดและเข้มข้น เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างชัดเจนและทันสมัยที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาสำคัญ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของโลก ICBM หรือขีปนาวุธข้ามทวีปที่ในปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการพัฒนาไปไกลอย่างไม่น่าเชื่อ ประเทศมหาอำนาจต่างแข่งขันกันพัฒนา ICBM รุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลขึ้นความแม่นยำสูงขึ้นความเร็วเหนือเสียงและระบบหลบหลีกการสกัดกั้นจากข้าศึกได้อย่างชาญฉลาด ICBM หรือ Intercontinental Ballistic Missile คือขีปนาวุธที่สามารถยิงได้จากทวีปหนึ่งไปยังอีกทวีปหนึ่ง โดยทั่วไปแล้วจะมีระยะยิงไกลกว่า ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ นั่นทำให้มันกลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่มีอำนาจทำลายล้างมหาศาลและมีผลต่อความมั่นคงของโลกอย่างยิ่ง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการเปิดตัวขีปนาวุธ ICBM รุ่นใหม่จากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ และแม้แต่บางประเทศที่ไม่เคยพัฒนา ICBM มาก่อนก็เริ่มเข้าสู่สนามแข่งแล้ว เราจะพาไปดูรายละเอียดของ ICBM ที่โดดเด่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นี้พร้อมกับราคาประเมินในตลาดโลก เริ่มจากประเทศสหรัฐอเมริกากับขีปนาวุธ LGM สามสิบห้า เอ Sentinel หรือที่เคยรู้จักกันในชื่อ จี บี เอส ดี รุ่นนี้เป็น ICBM ที่จะมาแทน Minuteman ไอ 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 โดย Sentinel มีความสามารถล้ำสมัยมากขึ้นมีระบบนำวิถีขั้นสูงใช้เชื้อเพลิงแข็งมีความเร็วในการยิงสู่เป้าหมายสูงกว่า สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถติดหัวรบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ได้หลายลูกราคาต่อหน่วยของ Sentinel ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สี่พัน ล้านบาทต่อหนึ่งลูกซึ่งยังไม่รวมค่าใช้จ่ายระบบ support เช่นการติดตั้งฐานยิงและระบบสื่อสาร ต่อมาคือรัสเซียกับลบยี่สิบแปด รูปี Sarmat หรือที่รู้จักกันในชื่อสถาน ไอ ไอ เป็นหนึ่งใน ICBM ที่ถูกขนานนามว่าน่ากลัวที่สุดในโลก ด้วยน้ำหนักมากกว่า สองร้อย ตันสามารถบรรทุกหัวรบได้สูงสุดถึง สิบห้า ลูกและยิงได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ด้วยความสามารถบินเหนือเสียงและหลบเลี่ยงระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างเหนือชั้นราคาของ Sarmat ต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท แต่หากนับรวมค่าใช้จ่ายด้านการวิจัย พัฒนาและระบบขนส่งทางยุทธศาสตร์แล้ว ราคาทั้งระบบอาจพุ่งสูงถึงหลายพันล้านบาท ฝั่งประเทศจีนก็ไม่น้อยหน้าด้วยขีปนาวุธ DF สี่สิบเอ็ด ซึ่งในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงด้านระบบนำวิถีและการตอบสนองเชิงอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นมีระยะยิงมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร และสามารถยิงจากฐานเคลื่อนที่ได้ รวมถึงมีความสามารถในการบรรทุกหัวรบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ได้สูงสุด สิบ ลูกราคาประมาณการของ DF สี่สิบเอ็ด อยู่ที่ราว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว สามพัน สองร้อยถึงสามพันหกร้อย ล้านบาทไทย ส่วนเกาหลีเหนือแม้จะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่จากรายงานด้านข่าวกรองในปี สองพันยี่สิบหก พบว่าขีปนาวุธ เอช ดับเบิลยู เอ เอส โอ เอ็น จี สิบแปด รุ่นใหม่มีความก้าวหน้ามากขึ้น ทั้งด้านระยะยิงการติดหัวรบและความสามารถในการปล่อยจากแท่นยิงเคลื่อนที่ ราคาประเมินของ เอช ดับเบิลยู เอ เอส โอ เอ็น จี สิบแปด ยังอยู่ในระดับไม่แน่นอนแต่อาจอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์หรือต่อกราว หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพันห้าร้อย ล้านบาท ในขณะที่หลายประเทศในยุโรปและเอเชียเริ่มให้ความสนใจกับระบบ ICBM แบบใหม่โดยเฉพาะการพัฒนาในรูปแบบของความร่วมมือ เช่นโครงการยุทธศาสตร์ข้ามชาติ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาขีปนาวุธเชิงป้องกันที่สามารถเป็นได้ทั้ง ICBM และระบบต่อต้าน ICBM สิ่งที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีแค่ตัวขีปนาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีสนับสนุนอย่างระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า ระบบคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ที่ใช้คาดการณ์เส้นทางการโจมตี และระบบขับเคลื่อนแบบใหม่ที่ทำให้ ICBM เร็วกว่าเดิมและยากต่อการสกัดกั้นกว่าเดิมหลายเท่า สำหรับราคาของระบบ ICBM โดยรวมแล้วไม่ได้มีแค่ราคาตัวขีปนาวุธเท่านั้น แต่รวมถึงค่าซ่อมบำรุงค่าพัฒนาระบบนำทางค่าฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ค่าก่อสร้างฐานยิงและอื่นๆ ซึ่งบางประเทศอาจใช้เงินสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สำหรับการมี ICBM ครบระบบเพียงชุดเดียว ICBM จึงไม่ได้เป็นแค่อาวุธสงครามแต่เป็นเครื่องมือทางการทูตและยุทธศาสตร์ที่สามารถสร้างอำนาจต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์ได้อย่างมหาศาล ในยุคที่ทุกประเทศต่างพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ การมีหรือไม่มี ICBM อาจเป็นจุดเปลี่ยนในแผนที่อำนาจของโลกในอนาคต ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกซึ้งเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หากต้องการให้ขยายเป็น เจ็ดพัน คำหรือเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละประเทศเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ